สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันพักแรมนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีช่อง YouTube ต้อยหมอลำใจเกินร้อยนะครับผม วันนี้เป็นวันพักแรมนะครับ วันนี้เป็นวันพักแรมนะครับผม ตอนนี้ กำลังตั้งเวทีนะครับ ทีมคอนวอยกำลังตั้งเวทีนะครับ ตั้งเครื่องเสียงนะครับผม และวันนี้จะมีการซ้อมสปอนเซอร์ สปอนเซอร์นะครับ สปอนเซอร์คอมโมโดกับไวตรามิวนะครับ น้องๆแดนเซอร์ก็จะซ้อมกันนะครับ นี่คือบรรยากาศการตั้งเวทีนะครับ เพื่อเราจะได้พักแรมกันนะครับ น้องๆก็จะได้มีที่นอนใต้เวทีนะครับ คอนวอยก็เร่งทำงานอยู่นะครับตอนนี้นี่นะครับบรรยากาศ นี่คือบรรยากาศนะครับ บรรยากาศตอนค่ำๆนะครับ บรรยากาศการตั้งเวที การตั้งลำโพงนะครับ ตอนนี้ลำโพงกำลังตั้งนะครับ ฝั่งที่สองนะครับ ฝั่งนั้นเสร็จแล้ว อันนี้ฝั่งที่สองนะครับนี่คือบรรยากาศรอบงานนะครับ อีกส่วนหนึ่งคือบรรยากาศรอบงานนะครับผม นี่นะครับ แม่ค้ากำลังตั้งของนะครับ แม่ค้าตั้งของเสร็จแล้วนะครับ นะครับ นี่นะครับบรรยากาศกำลังตั้ง นี่คือบรรยากาศน้องๆกำลังทยอยก็ทยอยเข้าใต้เวทีนะครับ ว่าจะได้พักผ่อนวันนี้พักแรมใต้เวทีกันนะครับ นะครับ อันนี้น้องบีบี เสื้อลายน้องพีพีนะครับ <laughs> นะครับอันนี้คือบรรยากาศใต้เวทีนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ กำลังตั้งเวทีนะครับผม อ่าก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีอะไรอัปเดตผมจะอัปเดตต่อนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ YouTube ต้อยหมอลำใจเกินร้อยนะครับผม ช่อง YouTube นะครับ ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ ด้วยนะครับผม สวัสดีครับขอบคุณครับผม